สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ และก็ผู้ปกครองที่น่ารักของคุณครูนะคะอ่าได้มาเจอกับคุณครูเปียอีกครั้งนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าเป็นสัปดาห์หน่วยอะไรอ่าคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้หน่วยโลกของแมลงนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าโลกของแมลงเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแมลงมีกี่ชนิดนะคะ เด็กๆมีอะไรบ้าง พร้อมแล้วเราไปกันได้เลยนะคะ รูปร่างลักษณะของแมลงนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้องนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักส่วนหัวกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ คือหนวด หนวดมีสองข้างเลยนะคะ เด็กๆ ต่อปากค่ะ ปากมีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะ ปากมีหน้าที่ไว้กินอาหารนะคะ แล้วก็ตามีเอาไว้ใช้ในการมองเห็นนะคะ ต่อไปค่ะ ขา โอ้โห ขาเด็กๆเห็นยังคะว่าขามีเยอะแยะเลย มีหลายขาเลยนะคะ ทั้งหมดมีหกขานั่นเอง และสุดท้ายก็คือปีก ปีกหน้าที่หน้าที่ของมันคือมีไว้ใช้บินใช่ไหมคะ หลังจากที่เราได้รู้จักรูปร่างลักษณะของแมลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักแมลงต่างๆกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยคือตัวอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือผึ้งนั่นเอง ผึ้งภาษาอังกฤษว่า bee bee แปลว่าผึ้งค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะเด็กๆ สีสวย ใช่ค่ะ นั่นก็คือผีเสื้อ ผีเสื้อภาษาอังกฤษพูดว่า butterfly butterfly แปลว่าผีเสื้อนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ โอ้โห มีเยอะแยะเลย เขากำลังทำอะไรกันคะ ตัวอะไรเนี่ย ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือมดนั่นเอง มดภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ant ant แปลว่ามดนะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะ อุ้ยท้องแดงเลย เลือดเต็มท้องเลยใช่ไหมคะ ตัวอะไรล่ะคะ ตัวอะไรนะ เมเก่งจังเลย ยุงนั่นเอง ยุงภาษาอังกฤษว่า mosquito mosquito แปลว่ายุงค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรนะคะ ดูนะคะ ใช่แล้วแมลงปอภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Dragonfly Dragonfly แปลว่าแมลงปอค่ะ และตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ อู้ตาสีแดงเลยชอบตอมอาหารนะคะเด็กๆ ตัวอะไรคะอ่าแมลงวันนั่นเองค่ะแมลงวันภาษาอังกฤษว่า fly fly แปลว่าแมลงวันนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้มารู้จักแมลงต่างๆแล้วนะคะ เรามารู้จักประเภทของแมลงค่ะ มีมีปีกแข็งและก็แมลงปีกอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแมลงปีกแข็งมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆเรามาดูนะคะตัวแรกนะคะคือตัวอะไรคะ อ่ารู้ไหมคะใช่แล้วค่ะแมลงสาบนั่นเองตัวต่อไป แมลงเต่าทองไหนคะเต่าทองสวยไหมคะน่ารักไหมคะและตัวต่อไปก็คืออะไรคะ แมลงทับนั่นเองสีสวยมากเลยค่ะสีเขียวเขียว อ่าเด็กๆรู้จักไหมคะ ต่อไปค่ะแมลงปีกอ่อนแมลงปีกอ่อนตัวแรกคือ ตัวอะไรคะผีเสื้อนั่นเองตัวที่สองผึ้งตัวที่ที่สามแมลงปอตัวที่สี่คือยุง อ่าไปประเภทของแมลงที่มีพิษและไม่มีพิษนะคะเอาตัว ตัวแรกนะคะของแมลงมีพิษนะคะอ่าเด็กๆเห็นไหมคะ ผึ้งนั่นเองตัวผึ้งเนี่ยมีพิษที่ตูดมันนะคะเห็นไหมคะตูดมันแหลมแหลม มันเป็นเหล็กในนะคะของผึ้งเวลาผึ้งมันจะต่อยเราเนี่ยมันใช้เหล็กในตรงก้นเนี่ยมันต่อยเลยทำให้เราเนี่ยปวดมากเลย ปวดร้อนมากเลยบวมเลยทรมานนะคะเด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นเด็กๆเข้าใกล้มันไม่ได้นะคะถ้าเห็นผึ้งแล้วต้องวิ่งหนีเลยนะคะมันอันตรายมากค่ะเด็กๆต่อไปตัวต่อตัวต่อตัวแตนมันมีเหล็กในเหมือนกันนะคะมันมีเหล็กในด้วยนะคะเหมือนกับผึ้งเลยต่อไปก็มดค่ะปวดแสบปวดร้อนแล้วก็คันนะคะเด็กๆต่อไปนะคะแมลงที่ไม่มีพิษนะคะ น่ารักนะคะคือแมลงปอผีเสื้อแล้วก็ตั๊กแตนนั่นเอง ต่อไปเนี่ยเขากินอะไรเป็นอาหารนะ คะเด็กๆนี่ชนิดแรกนะคะก็คือผึ้งนั่นเองนะคะก็คือเขากินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นั่นเองแต่เอ๊ะแมลงชนิดไหนนะคะที่เขากินเหมือนผึ้งนะคะเด็กๆ ผีเสื้อใช่ไหมคะ มาผีเสื้อเขาก็กินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นแมลงอะไรคะ ตั๊กแตนทำข้าวนั่นเอง ถึงแม้ว่าตั๊กแตนทำข้าวเนี่ยจะเป็นนักล่านะคะ เขาจะไม่กินเนื้อที่เขาล่ามาเอง เขาจะกินซากแมลงต่างๆนั่นเองนะคะ เด็กๆ แต่มีตั๊กแตนบางชนิดนะคะ เขาก็อาจจะกินใบไม้ต่างๆด้วยนะคะ ภาพต่อไปนะคะเป็นยุงนั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นท้องไหมคะ มีสีแดงเลือดนั่นเองค่ะ ซึ่งยุงเนี่ยก็กินเลือดมนุษย์เป็นดูดเลือดเป็นอาหารนะคะ ต่อมานะคะด้วงนะคะด้วงตัวอ่อนนะคะ เขาก็กินใบไม้สดนะคะ กินไม้ผุไม้ที่ย่อยสลายแล้วด้วยนะคะสำหรับตัวที่เต็มวัยนะคะ เขาจะกินกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนั่นเองนะคะ ภาพถัดไปนะคะเด็กๆมดนั่นเอง มดเนี่ยเขาจะชอบกินอาหารที่เหมือนกับมนุษย์นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะเวลาเราวางอาหารเนี่ยมดมันจะชอบมากินเหมือนของเราเลย ต่อไปนะคะ มาดูนะคะประโยชน์ของแมลงนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะหนึ่งคือช่วยผสมเกสรดอกไม้สองช่วยปราบศัตรูพืชต่างๆนะคะสามช่วยบำรุงดินค่ะ เพื่อใช้ในการทางเกษตรนะคะ ขนาดเล็กนะคะที่อาศัยอยู่ใต้ดินนะคะ เขาจะช่วยย่อยสลายดินใต้ดินได้นะคะ เป็นประโยชน์ต่อพืชผลทางการเกษตรนั่นเอง ต่อไปนะคะ โทษของแมลงค่ะ กินพืชผลทางการเกษตรนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะหนอนกำลังกัดกินใบไม้อยู่ใช่ไหมคะเด็กๆ และก็เป็นพาหะนำโรคด้วยนะคะ เด็กๆ ระวังด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเกมแสนสนุกกันนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งข้อไหนคือแมลงปีกแข็งคะ ก แมลงเต่าทอง สอง มะ ผึ้ง สาม แมลงปอ ตัวไหนคะเด็กๆ เด็กๆว่าตัวไหนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่า ตัวไหน ตัวไหนดีคะ อ่าคำตอบก็คือแมลง แมลง แมลงอะไรคะ แมลงอะไรคะเด็กๆ อ่า เต่าทองนั่นเอง เก่งมากๆค่ะเด็กๆ อ่า แมลงชนิดไหนคะ ชอบกินดอกไม้ เป็นอาหารคะ หนึ่ง ตั๊กแตน สอง ผีเสื้อ สาม ยุง อ่า แมลงชนิดไหนคะ ชอบกินเกสรเป็นอาหารคะ อ่าผีเสื้อนั่นเอง เก่งมาก เป็นไงคะเด็กๆ ได้เรียนรู้ได้มีความรู้เกี่ยวกับโลกของแมลงกันไปแล้วนะคะ ว่ามีแมลงมีกี่ชนิด เป็นประเภทอะไรบ้าง มีพิษหรือว่าไม่มีพิษ เราเล่นได้หรือว่าเราไปเล่นกับแมลง ที่เราไม่รู้จักและเรารู้จักเล่นได้ไหม ทั้งมีพิษและไม่มีพิษนะคะ อันตรายหรือไม่อันตรายเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะอ่าแล้วก็ประโยชน์ของแมลงแล้วก็โทษของแมลงเด็กๆก็ได้รู้จักไปแล้วนะคะ ว่าแมลงเนี่ยมีทั้งโทษ มีทั้งประโยชน์นะคะเด็กๆอ่าแล้วก็เด็กๆค่ะอย่าลืมนะคะว่าใบงานที่คุณครูเปียให้ไป เด็กๆอย่าลืมทำด้วยนะคะ แล้วเอามาส่งคุณครูด้วยตอนนี้คุณครูก็ ลาไปก่อนเราค่อยเจอกันอีก เรื่องต่อไปนะคะ เด็กๆคอยติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆ บอกคุณพ่อคุณแม่ กดไลค์กดแชร์ให้กับโรงเรียนด้วยนะคะ อ่าคุณครูเปียก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย